หนูอยากเรียนต่อเหมือนเพื่อนแต่ว่าเวลาหนูถามแม่ถามพ่อเขาเขาบอกว่า เขาไม่ไม่มีตังค์ให้หนูเรียนต่อค่ะ หนูอยากเรียนต่อเหมือนเพื่อนเหมือนคนอื่นเขา ค่ะหนูไม่อยากจบแค่มสาม
ดร.มัลลิกาช่วยเรื่องช่วยเด็กๆเรื่องกยศหน่อยนะคะเด็กๆไม่มีเงินเรียนแล้วค่ะช่วยดันเรื่องนี้ให้เข้าหูคนที่เกี่ยวข้องทีนะคะข้อที่หนึ่งตอนนี้งบประมาณของเรากำลังจัดสรรไปให้กับเด็กต่างด้าวต่างแดนอยู่ค่ะ ข้อที่สองรัฐบาลของเรากำลังแคร์เขมรและถ้าเกิดรัฐบาลของเราเป็นรัฐบาลสทรคุณพ่อของคุณหนูตุ้งติ้งเขาก็ยังจะต้องจัดสรรงบประมาณปีละแปดร้อยล้านบาทเพื่อที่จะดูแลเด็กเขมรให้เรียนหนังสืออยู่ดีกินดีกินฟรีอย่างมีเกียรติอยู่ค่ะข้อที่สามตอนนี้เด็กต่างด้าวไม่เพียงแค่เขมรแต่เด็กกะเหรี่ยงไทยใหญ่กะยองกะยอกะสลังปอตองแป่งปองแป่งเด็กทางฝั่งพม่าตอนนี้ก็ต้องเรียนฟรีอย่างมีเกียรติเช่นเดียวกันรัฐบาลจะต้องจัดงบประมาณเพื่อสิทธิมนุษยชนเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่เด็กนักเรียนที่ของประเทศไทยนะคะเรามีพ่อเรามีแม่เรามีกฐินริมรั้วขณะเดียวกันเรามีที่นาที่ดอนเรามีควายที่จะขายเพื่อส่งลูกเรียนเพราะฉะนั้นเด็กไทยเราจะต้องอดทนขยันทรหดแล้วเราจะต้องนะคะใช้แรงกายแรงงานและขณะเดียวกันเราจะต้องกู้ยืมกยศซึ่งแม้ว่านะคะกระทรวงการคลังในยุครัฐบาลคุณหนูแพทองทุยหลังจากนั้นในรัฐบาลที่คุณพ่อคุณหนูเพียทองทุยกำลังจะมีการสานต่ออยู่นี้ไม่ได้มีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้กับกองทุนกู้ยืมเรียนหรือกยศของเด็กไทยอย่างไรก็ตามเราอย่าไปน้อยใจไปอย่างไรก็ตามถ้าเกิดมีการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เลือกพ่อของอีตุ้งติ้งสดิ้งสีกลับมาอีกนะคะเพื่อเด็กนักเรียนคนไทยทุกคนจะได้ไม่ต้องมีที่เรียนจะได้ไปกู้ยืมเรียนโดยที่ไม่มีเงินอีกต่อไปจบข่าว ค่ะ จบข่าวค่ะ เมื่อกี้เป็นข่าวค่ะเป็นข่าวไม่ใช่เป็นการบ่นค่ะเป็นข่าวเมื่อกี้ไม่ได้บ่นนะคะแต่เป็นข่าว โอเคนะคะเป็นข่าวค่ะไม่ได้บ่นโอเคนะคะทุกคนค่ะอย่างไรก็ตามถ้าเกิดอยากจะมีการเพิ่มกองทุนกู้ยืมเรียนต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจากแก๊งของคุณพ่อสทรของคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีเสียก่อนค่ะทำไมล่ะคะโอ้ยอีสกเปรตนี่ตั้งแต่มันออกจากมาเป็นนายกรัฐมนตรีจนมันออกไปวันนี้ยังไม่มีผลงานหาอะไรเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งยักยอกงบหรือปล้นงบ จากการที่จะต้องไปจ่ายให้กับเกษตรกรผ่านธกส ปล้นงบจากที่จะต้องไปใช้หนี้ธกสใช้หนี้ออมสินปรากฏมาตราหนึ่งสี่สี่อีนี่จะต้องติดคุกและจะต้องชดใช้จำนวนระยะเวลาประมาณไม่เกินยี่สิบปีเลยนะคะทำไมล่ะคะโอ้โหเสือกยักยอกงบในการไปแจกให้คนชุยรุ่ยฉุยแฉกโดยที่ปรากฏว่า ไม่ได้มีการจัดสรรงบนี้เนี่ยไปให้ถูกที่ถูกทางแล้วก็เอางบนี้เนี่ยไปคืนให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและก็สหกรณ์และก็ธนาคารออมสินทั้งทั้งที่รัฐบาลนะคะได้มีการไปยืมธนาคารสองธนาคารของรัฐเนี้ยมา แปลว่าเรื่องนี้ต้องติดคุกไม่ติดคุกก็ต้องโดนเว้นการปฏิบัติหน้าที่หลายปีและหรือไม่ก็คือเป็นนักการเมืองอีกไม่ได้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วก็จะต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายเหมือนกันกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะต้องชดใช้ค่าเสียหายโครงการจำนำข้าวนั่นเองอันนี้เป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่มันพยายามจะแก้อยู่ โอเคนะคะทุกๆคน ไม่เคยได้ยินคำว่าโยกงบจากรัฐบาลก่อนๆเลยนะครับทำได้ด้วยเหรอ มันทำไปแล้ว มันทำไปแล้วโยกงบยังไงล่ะนั่นก็คือวิธีการวิธีการก็คือมึงฟังก่อนนะคะ รัฐบาลใดๆก็ตามแต่นะคะเวลาปรับตัดงบได้เวลามีการโยกงบนะคะในการที่จะเอางบก้อนนี้นะคะไปงบพัฒนาก้อนนี้เปลี่ยนเป็นไปพัฒนาด้านนี้อันนี้ได้แต่งบ ที่เขาจัดสรรไว้เพื่อใช้หนี้คืนให้กับ ธนาคารที่ตัวเองไปยืมมา งบใช้คืนหนี้ที่เราไปกู้มา รัฐบาลใดกู้ก็ตามแต่งบ ประประมาณประจำปีซึ่งมาจากภาษีประชาชนที่จัดไว้ในกรรมาธิการงบประมาณจัดไว้ในก้อนของพระราชบัญญัติงบประมาณ งบที่จะต้องจัดไว้สำหรับการใช้หนี้นั้นจะต้องมีวินัยจะเอาไปใช้แจกเอาไปใช้สำหรับทำเหมืองฝายเขื่อนอ่างเอาไปใช้ทำสำหรับการอื่นมิได้ อันนี้เป็นกฎหมาย เพราะว่าเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติการเงินการคลัง และขณะเดียวกันเป็นพระราชบัญญัติกฎหมายนี้ ถ้าเกิดใครทำผิดเท่ากับเป็นการกระทำความผิดรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เขียนไว้ว่าถ้าผู้ใดนายกรัฐมนตรีผู้ใดรัฐมนตรีผู้ใดทำผิดพระราชบัญญัติการเงินการคลังเท่ากับการทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญแปลว่าอะไรก็แปลว่าจะต้องติดคุกหรือไม่ก็คือต้องชดใช้ถ้าเกิดใช้ไปสามแสนล้านก็ต้องเอาไปชดใช้สามแสนล้านโดยที่จะมีใครต้องชดใช้บ้างก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวเรือแล้วครม.หรือรัฐมนตรีท่านใดที่อยู่ในที่ประชุมครม.ในวันนั้นก็จะต้องไปแชร์ชดใช้คืนด้วยขายบ้านขายรถเลยสสคนใดที่อยู่ในกรรมาธิการด้วยก็ต้องไปขายบ้านขายรถเอาไปชดใช้ซะหรือสสคนใดที่โหวตพรบงบประมาณอันนั้นก็จะต้องไปขายบ้านขายรถสวก็ตามสรุปจบข่าวที่สองของดร.มัลลิกาไม่ต้องถามเยอะตามนี้เพราะว่าดร.มัลลิกาอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นถ้าใครไม่เคยอ่านกฎหมายฉบับนี้อย่าเถียงจบ คุณดรมาลี่คะเขาไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตัดสินทางการเมืองแบบนี้สมัยหน้าก็มาอีกถูกต้องไหมคะปัจจุบันคดีที่จะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่ในขั้นตอนของปปช สามวันเจ็ดวันข้างหน้าปปชก็ต้องส่งศาลฎีกาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใช้วิธีการไต่สวนพอไต่สวนประมาณสิบห้าวันสามสิบวันก็โดนตัดสิทธิ์อยู่ดี something like that ประมาณนี้แปลว่าอนาคตอนางอเนี่ยยาก ยกเว้นว่าพ่องจะพยายามดันทุรังซึ่งก็ยากเพราะอะไรวันที่เก้าชะตากรรมของพ่องก็ไม่รู้จะมูลจาและขณะเดียวกันอย่างไรก็ตามแต่แม้พ่องพยายามในการที่จะฮุบประเทศนี้เสมือนว่าตัวเองเป็นลูกเจ้าหลานเจ้ามาจากไหนก็ตามแต่แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ทำได้ อย่างไรก็ตามแต่ขนาดลูกเจ้าหลานเจ้ายังไม่มีใครขายแผ่นดินกินเลยแต่ปรากฏอีนี่ลูกเจ๊กลูกจีนมาจากไหนก็ไม่รู้เสือกจะเอาแผ่นดินกูไปแบ่งให้กับเขมรซึ่งอันเนี้ยทำไม่ได้เลย จบ ข่าวที่สามจบนะคะและจบคำถามนี้ตัดกลับมาที่คำถามนี้มีใครจะถามอีกไหมคะ ที่ครูที่ครูเนี่ยย้ายงบนิดเดียวให้ออก กรณีนักการเมืองต้องแรงกว่าสิถูกต้อง ที่ครูเนี่ย เอางบเนี่ย จัดสรรจากนักเรียนชั้นป หนึ่ง เบียดงบก้อนนี้ไปทำกับข้าวให้นักเรียนชั้นป หก กิน แต่ปรากฏครูต้องออกจากราชการเลยเพราะ ใช้งบผิดประเภท นี่ขนาดแค่ครูนะ มึงยังไม่ปราณีครูเลย ฉันใดก็ฉันนั้น นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีสสหรือสว โยกงบแปลงงบ ปล้นงบ ที่จะต้องเอาไปจ่ายคืนให้กับธนาคารเพื่อการเกษตร สำหรับเกษตรกร ธนาคารเพื่อออมสินสำหรับเด็กแต่ปรากฏมึงสกโยกมึงสกปล้นงบนี้แทนที่จะเอาไปใช้หนี้ที่มึงยืมมาแต่ปรากฏเอาไปแจกอีลุยฉุยแฉกเพื่อกระตุ้นกระเตื้องชื่อเสียงเรืองของมึง ตรงจุดนี้ถือว่าผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะ จบข่าวนะคะมีใครไม่เข้าใจอีกไหมคะพูดจนเห็นไส้เห็นพุงแล้ว พูดจนเห็นไหมเห็นหมอนแล้วคุณพี่เข้าใจไหมคะมีใครไม่เข้าใจกดหนึ่งใครไม่เข้าใจกูกดหนึ่งใครไม่เข้าใจกดหนึ่งใครเข้าใจแล้วให้กดห้า ใครเข้าใจแล้วกดห้าห้า ใครเข้าใจแล้วกดห้าใครไม่เข้าใจกดหนึ่งใครไม่เข้าใจกดหนึ่งใครเข้าใจแล้วกดห้า <laughs> คือต้องคอยถามอยู่ตลอดเพราะเดี๋ยวเนี่ย พูดไปพูดมาเดี๋ยวพูดซ้ำพูดซากพูดวนไปวนมาเพราะเกรงว่าคนจะไม่เข้าใจโอเคนะคะคนก็มีเยอะควายก็เข้ามาฟังมากดร.มัลลิกาก็ต้องแยกแยะต้องปรับภาษาด็อกเตอร์ให้เป็นภาษาคน ขณะเดียวกันมันจะมีควายที่ไม่เข้าใจจากนั้นต้องปรับภาษาคน ให้เป็นภาษาคนให้เป็นภาษาควายด้วย ตามนั้น ดร.มัลลิกาสบายมาก เป็นด็อกเตอร์แต่ยังไม่ได้เป็นศาสตราจารย์แต่เป็นด็อกเตอร์ที่ไม่ได้ลอกข้อสอบใครมาและเป็นด็อกเตอร์ที่ไม่ได้บอกให้พ่อไปขอเอาข้อสอบออกมาให้ลอกพร้อมกับเพื่อนเป็นด็อกเตอร์ที่ไม่พกโพยเข้าห้องสอบเป็นด็อกเตอร์ที่เรียนมาทำงานวิจัย ที่ตัวเองถนัดด้วยตนเองและงานวิจัยทั้งปริญญาเอกทั้งปริญญาโทเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับ พฤตินิสัยและความชอบของดร.มัลลิกานั่นคืองานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับแพลตฟอร์มออนไลน์อันจะมาทดแทนโทรทัศน์พัดลมต่างๆนั่นคือทางเลือกของประชาชนในการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อ การเมืองเศรษฐกิจและสังคม และบัดนี้จากดีกรีปริญญาด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยรังสิตของดร.มัลลิกานั้นได้มีการมาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็นที่หนึ่งในปัจจุบันนี้คือ TikTok และก็ตูบเพื่อที่จะมาใช้เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเศรษฐกิจการเมืองสังคม เพราะฉะนั้น นี่คือตรงสเปคตามปกที่เรียนมาที่สุดแล้ว กูไม่ได้เป็น ลูกคุณหนูไฮโซเรียนการโรงแรมมาเสร็จแล้วก็ไปฮุบที่ช้าง สร้างโรงแรมไม่มีใครไปนอน จากนั้นปุ๊บเสือกไปยึดที่ป่ามาทำโรงแรมของตนเอง แล้วปรากฏขายห้องก็ไม่ได้ จากนั้นปุ๊บแม่งเสือก มาเป็น ฝ่ายบริหารทางด้านการเมืองการบ้านการเมืองเสือกไปนั่งอ้อยส้อยกับประเทศเพื่อนบ้านบอกความลับประเทศตัวเองให้เขาฟังหมด ความอ่อนด้อยทางด้านยุทธการต่างๆไปบอกเขาฟังหมด ไปหนีบแข้งหนีบขา กองทัพกองไทยของตัวเองทั้งหมดจากนั้นปุ๊บก็เลยเกิดเหตุการณ์วิปลาส อุบาทชัดชั่ว ปรากฏ ประเทศไทยก็เลยจะต้อง เสียตั๋วให้กับประเทศข้างบ้านจนกระทั่งทำให้ตัวเองต้องโดนอเปหิ ออกจากการเมืองไปทั้งหมดไม่มีใครแกล้งทั้งหมดไม่มีใครแกล้งเลยทั้งหมดเป็นเพราะตัวเองอหังกาอวดศักดา และขณะเดียวกันเสือกมีปัญญาน้อย ถ้ามีปัญญาเยอะเนี่ยจะไม่โดนแบบนี้หรอกมันจะต้องมีรู้หมู่รู้จ่ากันบ้างแต่นี่ดันปัญญาน้อย ต่อไปค่ะทุกคนวันนี้ดร.มัลลิกาขออนุญาตเราจะจัดโปรโมชั่นสำหรับ ความสบายใจโปรนี้เป็นโปรส่งคุณหนูกลับบ้าน โปรส่งคุณหนูกลับบ้าน โปรลูกคุณหนูบ้านรวยค่ะโปรลูกคุณหนูบ้านรวยลูกคุณหนูบ้านรวยโปรลูกคุณหนูบ้านรวยวันนี้นะคะเราจะจัดโปรลูกคุณหนูบ้านรวยลูกคุณหนูบ้านรวยในวันนี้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 เราจะจัดโปรอันนี้นี้นี้ โปรอันนี้ของเรานะคะเราจะจัดโปรอันนี้นะคะ <coughs> Remover Gel หนึ่งกล่องสามร้อยห้าสิบเก้า สองกล่องเจ็ดร้อยสิบแปดบาทซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่อง Remover Gel จะเป็นตัวแบบอังกฤษอังกลอยแบบนี้นะคะเนื้อสีเขียวเป็นเจลสำหรับเช็ดล้างเครื่องสำอางแป้งลิปสติกและต่างๆออกจากผิวหน้ามี micellar ในการดูดสิ่งสกปรกและฝุ่น พี เอ็ม ออกจากผิวหน้าคุณไม่เกิดการอักเสบไม่เกิดสิวอุดตันไม่เกิดฝ้ากระจุดด่างดำหน้านุ่มเมื่อคุณเช็ดออกตัวนี้จะเป็น one stop service คือมีทั้งตัวของการ remove เครื่องสำอางออกเช็ดเครื่องสำอางออกโดยแค่เช็ดเท่านั้นโดยที่ไม่ต้องล้างซ้ำก็ได้หรือจะล้างซ้ำก็ได้และขณะเดียวกันมันเป็น cleansing clean ล้างออกไปเลย จากนั้นปุ๊บเป็นนัวลิส ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในการประทินและบำรุงผิว ตัวนี้มีสารสกัดจากน้ำใบบัวบก มีสารสกัดจากเมล็ดข้าวโพด มีสารสกัดจากตัวของว่านหางจระเข้สกัดสารสกัดจากแตงกวา และสารสกัดจากไฮยาลูรอน และไมเซล่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ดร.มัลลิกาไม่เคยจัดโปรสองแถมหนึ่ง จัดไปค่ะสองแถมหนึ่ง ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อตัวนี้ จัดไปเลยนะคะทุกคนดร.มัลลิกาจัดให้ ซื้อโปรเด็ดๆ ซื้อหนึ่งกล่องสามร้อย ห้าสิบเก้าบาท จะมีตะกร้าหนึ่งกล่องไปซื้อที่ตะกร้าหนึ่งกล่อง แต่ถ้าเกิด ตะกร้าสองกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถม ซื้อสองแถมหนึ่งตัวนี้นะคะ ซื้อสองขวด แถมให้หนึ่งขวด ปริมาณของหนึ่งขวดคือเท่าไหร่รู้ไหมคะ ปริมาณหนึ่งขวดคือหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร คือเยอะมากหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรเนี่ยเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ เพราะอะไรมันไม่ใช่ขนาดพกพา มันเป็นขนาดตั้งโต๊ะ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรคือเยอะมากหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรขายให้สามร้อยห้าสิบเก้าบาท วันนี้จัดโปรค่ะ จัดโปร เพราะว่าเป็นโปรที่แนวหน้าขอมา แต่เมื่อเราให้แนวหน้าได้ เราก็จะต้องให้ที่ TikTok เราด้วย แปลว่าซื้อสองขวดดร.มัลลิกาแถมหนึ่งขวด ซื้อสองแถมหนึ่ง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 จัดไปเลยค่ะทุกคน อ่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งจำนวนจำกัดนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งนะคะ ขายสองแถมหนึ่งอยู่ตลอดไป จำนวนจำกัดเชิญค่ะ ตะกร้าที่ปักให้คือตะกร้าที่เจ็ด สองแถมหนึ่งดร.มัลลิกาไมเซล่าไฮยาเมคอัพรีมูเวอร์เจลตัวนี้เป็นเจลที่เช็ดล้างเครื่องสำอางออก เพียงแค่คุณใช้ทิชชู่นะคะ พอปั๊ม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 ถูถูทั่วหน้า ใช้ทิชชู่เช็ดออกเช็ดออกเช็ดออกสำหรับสาวขี้เกียจไม่ต้องอาบน้ำซ้ำแล้วก็ได้ ไม่ต้องล้างหน้าซ้ำก็ได้ เช็ดแล้วสะอาดเลยเพราะมีไมเซล่าแต่ขณะเดียวกันสำหรับใครก็ตามไม่ชิน เช็ดออกเช็ดออกเช็ดเครื่องสำอางออกเสร็จ อาบน้ำล้างหน้าซ้ำก็ได้ หรือล้างหน้าโดยโฟมซ้ำก็ได้ ล้างสบู่ซ้ำก็ได้ ล้างน้ำเปล่าซ้ำก็ได้ ได้ทั้งสองแบบ สำหรับบ้านนี้นะคะ เราจะจัดให้คุณนะคะได้นะคะ เราจะจัดให้คุณได้นะคะ ใครที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ดร.มัลลิกาสกินแคร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ดร.มัลลิกาสกินแคร์นั้นเป็นตัวแม่ของสกินแคร์ในยุคปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นนะคะผลิตภัณฑ์ที่ดร.มัลลิกานะคะเป็นเจ้าของเป็นผู้ลงทุน แล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโรงงานที่เป็น partner ทางธุรกิจกับเราอย่างเป็นอย่างดี และนอกจากนั้นยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมาสองปี และเรามีตัวดีๆของเราเยอะแยะแต่แปะแตกไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ตัวไหนเชิญได้เลยค่ะ โอเคสำหรับบ้านนี้สั่งซื้อที่นี่ บ้านนี้สั่งซื้อที่นี่ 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 จัดไปเลยค่ะ บ้านนี้สั่งซื้อที่แอดมหาสุขช็อปบ้านเขียวจัดไปค่ะ ส่วนสำหรับบ้านนี้นะคะ เราจัดที่นะคะตะกร้า TikTok ให้คุณที่ดรมัลลิกาช็อปซึ่งอยู่เชื่อมกันกับ creator ช่องนี้ช่องร้านจัดไปค่ะดรมัลลิกาช็อปมีทุกผลิตภัณฑ์ประมาณ ยี่สิบห้า item จัดไปเลยค่ะ ซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งทุกคน ฉันจะอธิบายอย่างนี้สำหรับตัว remover มันสำคัญอย่างไร ขออนุญาตกลับเรียนว่าสำคัญมาก น้องไมค์ใครก็ตามที่ไม่ล้างหน้าด้วย remover มันจะเป็นยังไงคะหน้า
จะอุดตันค่ะพออุดตันแล้วทีนี้สิวก็จะขึ้นพอสิวขึ้นแล้วหน้าเราก็จะพังใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องล้างหน้าด้วยให้สะอาดไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้านะคะตัวเนี้ยเอาไว้ล้างก่อนที่เราจะล้างโฟมล้างหน้าหรือว่าล้างสบู่ได้เลย
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้คือว่าจะต้องมี remover gel ถูกไหมคะ และปกติน้องไมค์ล้าง remover gel ยังไงคะคุณ
ก็ปกติก็คือใช้ remover gel ใช่ไหมคะล้างหน้าก่อนอาบน้ำนั่นแหละเพราะว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมบางวันเราไม่แต่งหน้าเราก็ทาครีมกันแดดครีมกันแดดอ่ะมันจะล้างแค่สบู่อย่างเดียวอ่ะมันไม่พอก็เลยต้องใช้ remover ตัวเนี้ย
อืม
ล้างไปก่อนรุนๆไปก่อน
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า
อ๋อ
แล้วทีนี้ถ้าขี้เกียจอาบน้ำยังไม่อาบน้ำอะไรเงี้ยก็คือล้างน้ำเปล่าออกไว้ก่อนได้มันก็จะไม่มันก็จะไม่แพ้แล้วก็จะไม่เหนียวหน้านะคะทุกคนหน้ามันจะนุ่มเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีไฮยาลูรอนสิบหกชนิดล้างออกมาแล้วคือหน้านุ่มมากแต่พอเสร็จแล้วอาจะอาบน้ำเนี่ยก็ล้างหน้าด้วยสบู่
อ๋อ อืม
ใช่อย่างหนูอาบน้ำอย่างเงี้ยจะล้างหน้าด้วยสบู่ดำ
อืมอืม
ใช่ก็เลยประมาณ
นะคะ ประมาณอย่างนั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนถามบอกว่าทำไมเราจะต้องใช้ remover ด้วยมันเป็นเรื่องของคนสวย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่สวยเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจสิ่งนี้ แล้วคนสวยส่วนใหญ่เขาจะผิวดี เพราะฉะนั้นคนจะผิวดีก็คือจะต้องมีความละเอียดในเรื่องเกี่ยวกับการดูแล skin ผิว เพราะฉะนั้นตัว remover เป็นตัวเช็ดล้างเครื่องสำอางออก อย่าบอกนะคุณไม่ใช้แป้งอย่าบอกนะคุณไม่ใช้กันแดด อย่าบอกนะคุณไม่ได้ใช้กันแดดผสมรองพื้น อย่าบอกนะคุณไม่ได้ใช้ cushion อย่าบอกนะคุณไม่ได้ใช้ลิปสติก อย่าบอกนะคุณไม่ทานู่นทานี่ นั่นแหละไอสิ่งที่คุณโบ๊ะนู่นโบ๊ะนี่ทานู่นทานี่ไป รวมทั้งถ้าเกิดแม้คุณไม่ทา แต่คุณออกจากบ้านไป คุณเข้าไปในสวน คุณอยู่ในบ้าน แต่คุณเจอฝุ่น พี เอ็ม ฝุ่น พี เอ็ม มันจะตกไปอยู่ในร่องสิวนะคะ ร่องรูขุมขน โดยที่คุณไม่รู้ตัว นั่นแหละ มันจะหมักหมม เสร็จแล้วถ้าเกิดคุณล้างออกไม่หมด ไม่มีตัว micellar ดูดออกไปเหมือนเครื่องดูดฝุ่นออกจากรูขุมขนคุณ หน้าของคุณจะพัง เพราะฉะนั้นเวลาหน้าพัง คุณก็จะมาบ่นบอกว่า เป็นนั่นเป็นนี่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอีกแล้วเป็นนู่นเป็นนี่รักษายังไงดี คุณพี่ค่ะ คุณจะไม่ต้องรักษาอะไรถ้าเกิดคุณดูแลผิวหน้าดีๆ ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ จัดให้นะคะ ซื้อหนึ่งขวดจะไปที่ตะกร้าหนึ่งขวด แต่ถ้าเกิดจะมีโปรโมชั่นก็คือซื้อสองขวดแถมหนึ่งขวดค่ะ ถ้าใครอยากจะซื้อหนึ่งขวดนะคะก็ไปที่ตะกร้าหนึ่งขวดมันจะมีตะกร้าหนึ่งขวดให้ตะกร้าหนึ่งขวดจะมีอยู่ที่ตะกร้าสิบห้าแต่ตะกร้าสองขวดมันจะอยู่ที่ตะกร้าเจ็ดเพราะฉะนั้นคุณพี่เลือกเอาว่าจะเอาตะกร้าสิบห้าหรือตะกร้าเจ็ดเลือกได้เลยค่ะตะกร้าเจ็ดกับตะกร้าสิบห้าถ้าแบบประหยัดซื้อไปขวดเดียวใช้ก่อนไปที่ตะกร้าสิบห้า สามร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งขวดแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้สองแถมหนึ่งไปที่ตะกร้าเจ็ดเขาจะเขียนไว้เลยว่าสองแถมหนึ่งนะคะ Micellar Hya Remover Makeup Gel เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จัดไปค่ะซื้อสองขวดจ่ายตังค์เจ็ดร้อยบาทแต่คุณได้ของไปทั้งหมดสามขวดและหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรลดสแมนแตนแอนแอนมากเชิญ ที่นี่วันจันทร์วันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันกรรมกรที่ไหนคะและขณะเดียวกันส่วนที่นี่เราไม่มีวันหยุดค่ะเพราะตอนนี้พรรคการเมืองทุกพรรคของเราไม่หยุดในการที่จะดีลกันและตอนนี้ก็ยังประชุมอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นโปรดทราบปัจจุบันรัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการตอนนี้รักษาการนายกรัฐมนตรีประกาศว่าฉันจะยุบสภายุบไปเถอะมึงเลือกตั้งกลับมากูคิดว่ามึงก็ได้แค่สองคนเท่านั้นแหละได้พ่อกับลูกมาเท่านั้นที่เหลือก็จะไม่ได้ทำไมล่ะมึงยุบไปเลยล่าสุดพรรคประชาชนโดยน้องผลิตไอติมบอกว่าถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยไม่รอพรรคประชาชนตัดสินใจจะยุบสภาก็ยุบไปเลยยุบยุบไปเลยเพราะกูอยากจะให้ยุบอยู่แล้วและกูอยากจะรู้จริงๆว่ามึงมีอำนาจยุบสภาจริงหรือเปล่าหรือว่ากรณีของการมีไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงแล้วก็ไม่ได้รับพระราชทานโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีจะมีอำนาจยุบสภาได้อย่างไรวะถ้าอย่างไงก็ตามแต่อยากจะเชื่อไอ้คนไตพังก็เชื่อไปเลยจบจบข่าวอันนี้นะคะดร.มัลลิกาขออนุญาตกล่าวไว้แต่ขณะเดียวกันน้องไอติมไม่ได้กล่าวขนาดนี้ดร.มัลลิกาเติมโอเคนะคะ อ่ะต่อไปค่ะเราจะไปดูที่โปรสบายใจของเรานะคะโปรสบายใจ Remover Gel จบไปนะคะต่อไปมีคนบอกว่าอยากจะได้ Remover Mask หน้าอยากจะได้ Sleeping Mask ใช่ไหมโอเค คุณพี่ขา มาร์กหน้ามันเลิศจริงๆน้องไมค์มาร์กหน้ามันเลิศยังไงนะคะ มาร์กหน้าเนี่ย ตัวเขียวเขียวขวดเขียวมาร์กหน้าขวดเขียวมาร์กหน้าเลิศอย่างไรจัด
มาร์กหน้าก็คือใช้แล้วจะทำให้หน้านุ่มมากหน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะเห็นผลก็คือคืนเดียวรู้เรื่อง คืนเดียวรู้เรื่องเลยมาร์คสีเขียวคือเราทาพอกๆไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นมาร์คเราไม่ต้องงกหรือว่าไม่ต้องกลัวมันหมดเพราะว่าหนึ่งกระปุกมีห้าสิบกรัม ก็คือโบกโบกพอกไปเลยนะคะหนาๆแล้วพอตื่นเช้ามา หน้าเราก็จะนุ่มชุ่มชื้นเหมือนหน้าเราอ่ะอิ่มฟู ใครที่ว่าต้องการฟื้นฟูผิวเร่งด่วนนะคะ ให้ใช้ sleeping mask ตัวนี้ได้เลย ทุกคนอ่ะรีวิวกลับมา ลูกค้าที่ซื้อไปอ่ะ บอกกันทุกคนเลยว่า sleeping mask อะใช้แล้วหน้านุ่มมากใช้ดีมากก็คือทุกคนอะกลับมาซื้อซ้ำกันหมดเลย
ค่ะไม่เชื่อดูหน้าน้องไม้ได้เลยนะคะทุกคน
อันนี้ก็คือมาทุกคืนอันนี้มาทุกคืน
มาร์กทุกคืนนะคะเพราะว่าใช้ฟรียังมีเกียรตินะคะมาร์กทุกคืนโอเคนะคะทุกคนสำหรับ Sleeping Mask ของเรานะคะวันนี้เราทำโปรโมชั่นต่อต่อจากพี่ปองขอนะคะ Sleeping Mask ตอนนี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่าถ้าซื้อหนึ่งกล่องเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแล้วตอนนี้เรามีนะคะโปรโมชั่นก็คือซื้อเลยนะ
ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะทุกคนโอเคนะคะใครอยากจะได้ Sleeping Mask นะคะทุกคนซื้อสองกล่องนะคะกดไปสองกล่องได้อีกหนึ่งกล่องค่ะ อ่ะจัดไปเลยค่ะ Sleeping Mask สำหรับใครที่ใช้แล้วไม่พอนะคะจัดไปเลยค่ะ Sleeping Mask นะคะจะมีโปรโมชั่นอย่างเดียวนะคะซื้อสองกล่องถึงจะได้แถมหนึ่งกล่องซื้อสองแถมหนึ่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 งจัดไปเลยค่ะสองแถมหนึ่ง จัดไปเลยค่ะซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งทางบ้านนี้นะคะซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ Sleeping Mask ดรมัลลิกามันจะเป็นดรมัลลิกาสกินแคร์นะคะและตัวนี้จะเรียกว่า Sleeping Mask จะเขียนตัวชัดๆว่า Sleeping Mask นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นมาร์คหน้าเป็น Sleeping Mask ที่เด็ดสลติอีอีมากเพราะว่าตัวนี้จะมีสารสกัดที่มาจากสอง complex ใหญ่ๆอันที่หนึ่งมาจากประเทศฝรั่งเศสมันจะเป็นสารสกัดที่มาจากต้นดอกลาเวนเดอร์ซึ่งเป็นดอกไม้ป่าจากประเทศฝรั่งเศสสองสายพันธุ์ป่าและสกัดออกมาเป็นสารสกัดลาเวนดินซึ่งตัวนี้จะสร้างความชุ่มและให้กับผิวแล้วก็ผิวจะฉ่ำน้ำตลอดทั้งวันทั้งคืนอันที่สองจะเป็น complex จากสารสกัดประเทศญี่ปุ่นก็เลยมีธงชาติญี่ปุ่นติดอยู่ตรงนี้นะคะโดยอย.กำหนดให้อย.ให้คือสารสกัดเหล่านั้นคือจะเป็นสารสกัดที่มีตัวสกิลเลียซึ่งเป็นดอกไม้ญี่ปุ่นและมีอิงเฉินจากประเทศญี่ปุ่นมีตัวมันเบอรี่จากญี่ปุ่นมีพุทราจากญี่ปุ่นและมีอีกตัวหนึ่งจากญี่ปุ่นทั้งหมดเป็นห้าสารสกัดรวมตัวกันเป็น complex หนึ่งซึ่งสารสกัดตัวนี้จะเป็นตัวที่ลดวัยลดความแห้งกร้านของผิวและก็นะคะเป็นตัวที่จัดการเรื่องเกี่ยวกับนะคะความดำความคล้ำความหมองให้กับผิวเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนอกจากนั้นยังมีคอลลาเจนอีกสามตัวมีเนียซินาไมด์ที่จัดการเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำด้วยและมีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลและนอกจากนั้นยังมีสารสกัดตัวอะลันโตอินที่จะไปช่วยสร้างความชุ่มชื่นให้กับผิวตัวนี้ก็เลยกลายเป็นรวมสารสกัดทั้งโลกใบนี้ โลกทั้งใบให้กับเธอคนเดียวกระปุกนี้ ห้าสิบกรัมเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลดราคาแล้วจากแปดร้อยเก้าสิบบาทเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแล้วซื้อสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุก Sleeping Mask คืออะไร Sleeping แปลว่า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 นอนหลับเมื่อคุณกำลังจะนอนหลับคุณมาร์กหน้าตัวนี้ไปจากนั้นคุณไม่ต้องตื่นขึ้นมาเช็ดไม่ต้องล้างไม่ต้องลอกออกไม่ต้องอะไรเลยค่ะมันไม่เป็นหน้ากากแต่มันจะซึมเข้าผิวอย่างรวดเร็วปึ๊ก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 จากนั้นคุณพี่หมักมันอย่างนั้นจนกระทั่งข้ามคืนเช้ามาค่อยล้างหน้าอาบน้ำจากนั้นตื่นด้วยนะคะตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาคุณจะเห็นผิวว่าฉ่ำน้ำมากดีมากแล้วแป้งจะติดหน้าหน้าจะติดแป้งแล้วผิวพรรณจะดีและทนมาก จัดไปเลยค่ะซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องจัดไปเลยค่ะบ้านนี้สั่งซื้อที่นี่บ้านนี้สั่งซื้อกับน้องใหม่ที่นี่สั่งตอนนี้แอดมินอยู่ที่นี่สั่งตอนนี้ได้ตอนนี้เราจะจัดส่งเลยทันทีพรุ่งนี้สิบโมงจัดไป ส่งวันต่อวันส่งวันต่อวันส่งวันต่อวัน หนูนอนกลางวันใช้ได้นะคะ น้องคุณน้องค่ะ
นอนตอนไหนก็พักตอนนั้น
น้อง น้องคุณน้องค่ะน้องทำนิสัยเหมือนแม่พี่เลยค่ะแม่พี่นอนอ่ะกลางวันนอนกลางคืนแม่พี่มาร์กหมดเลยดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหนูจะนอนกลางวันหนูจะนอนกลางคืนหนูมาร์กไปเถอะค่ะขอให้หนูตื่นขึ้นมาแล้วน่าจะนุ่มมาก ได้หมดค่ะมันเป็น sleeping mask ขอให้น้องได้หลับค่ะช่วงเวลาที่น้องหลับนั้นคุณน้องตื่นขึ้นมาด้วยแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณน้องหลับแล้วไม่ตื่นเนี่ยคุณน้องจะไม่เห็นผิวอันละเอียดของตัวเองค่ะตัวนี้จะลดนะคะปริมาณอาจจะลดรูขุมขนจะกระชับรูขุมขนแล้วก็ขณะเดียวกันจะ sleeping mask คือมาร์กหน้าภายในคืนเดียวและขณะเดียวกันพื้นผิวจะดีภายในคืนเดียวเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาเหมาะสำหรับการหมักแล้วก็มาร์กหน้ากันสัปดาห์หนึ่งทำแค่สี่ครั้งไม่ต้องทำทุกวันก็ได้แต่บางคนมาร์กทุกคืนถ้าไม่กลัวเปลืองก็มาร์กไปเลยทุกคืนแต่ถ้าเกิดกลัวเปลืองใช้แค่วันเว้นวันหรือว่าสองวันเว้นอีกหนึ่งวันก็ได้แล้วค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะทุกคนที่มีการชมเชยกันเข้ามาหนึ่งกล่องเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วมันจะมีซื้อสองแถมหนึ่งด้วยคุณพี่กดมาสองกล่องแถมหนึ่งกล่องแต่ถ้าเกิดคุณพี่จะลองแค่กล่องเดียวคุณพี่ไปเลยค่ะกล่องเดียวเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทดร.มัลลิกาลดราคาให้แล้วอีกร้อยบาทไม่เอาไปที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะซื้อสองแถมหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ใส่เสื้อสีเขียวค่ะใส่เสื้อสีเขียวค่ะเหนียวซับ ใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับค่ะทุกคนวันนี้ดร.มัลลิกาใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับจ้า อ่ะใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับกันนิดนึงนะจ๊ะ